ครับผม เครื่องเคลือบลามิเนตครับผม ตัวนี้สามารถติดตั้งเครื่องเคลือบสองหน้าได้นะครับ วิธีการติดตั้ง ตามนี้เลย นะครับผม ตอนใส่ฟิล์มเข้าไปอาจจะยุ่งยากนิดนึง บนหน้าจอการทำงานนะครับ ทั้งหมด ตัวเลขชุดแรกมีปุ่มสองปุ่มในการควบคุมนะครับ นี้ปรับความเร็วในการหมุนของมอเตอร์ อันนี้คือการปรับใบหน้าถอยหลังหรือหยุด ของมอเตอร์นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับคือปรับอุณหภูมิของ roller โดยการปรับอุณหภูมิเนี่ย จะมีการ จ่ายไฟเพื่อทำความร้อน จะขึ้นไฟสีแดงตรงนี้ นะครับ แล้วก็โหมดในการปรับ ความร้อนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามโหมด โหมดแรกคือไม่ทำความร้อน นะครับ ไม่ทำความร้อนตัวนี้จะไม่มีการจ่ายไฟเพื่อทำให้ roller ร้อน โหมดที่สองคือ ทำความร้อนเฉพาะ heat ลูกบนลูกเดียวนะครับส่วนโหมดนี้นะครับก็คือทำความร้อนทั้งบนทั้งล่าง ในกรณีที่เราเคลือบสองหน้าและเป็นกระดาษหนา นะครับ ส่วนใหญ่ก็ให้ใช้โหมดนี้ไปเลย
ถ้าเคลือบสองหน้านะครับ
นะครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเคลือบหน้าเดียวก็ก็ไม่ต้องเปิด
สามารถทำความร้อนหน้าเดียวได้นะครับ
อ่าใช่ เคลือบ เอ สาม ได้
อันนี้เป็นงานสาธิตนะครับ เป็นงานปริ้น เอ สี่ นะครับ
กดสตาร์ท
ความเร็วห้า
กดสตาร์ทตรงไหนฮะ
เร็วมาก
ครับ เดี๋ยวห้า
ครับกด forward นะครับ เพื่อให้ชิ้นงานวิ่งไปข้างหน้า นะครับผม หรือจะกดถอยหลังก็ได้ นะครับ หรือหยุด นะครับ ไปหน้าอีกรอบหนึ่ง ได้นะครับ
ตัวนี้ก็จะลดปัญหาเรื่องของการโค้งงอนะครับ เดี๋ยวเคลือบให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
ด้านข้างจะมี roller สำหรับปรับแรงกดนะครับ ปรับแรงกดให้เหมาะสมกับงาน กับกระดาษ นะครับผม ถ้ากดแน่นไป
ตรงนี้ใส่ฉากงานได้ตรงเลย
ถ้ากดแน่นเกินไปนะครับ มันก็จะมีการ ยับ เป็นอันย่นของกระดาษ นะครับผม
ใช้ใช้ใช้เข้าไป
เข้าในเหรอพี่
เข้าไปในนะ
ทุกครั้งที่เลิกใช้งานนะครับ ให้ ใส่กระดาษเข้าไปหนึ่งใบ นะครับ และสั่งหยุด นะครับ ค้างไว้อย่างนี้และปิดเครื่องนะครับ เพื่อที่ว่าครั้งต่อไปเรามาทำงาน เราสามารถเปิดให้ warm ได้ นะครับ ฟิล์มจะไม่ละลาย นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่กระดาษทิ้งทิ้งไว้อย่างนี้ ครั้งต่อไปมาเปิดเครื่องเนี่ย กว่าจะร้อนคือฟิล์มจะละลายจนขาดก่อนนะครับ
ละลายติดลูก
แล้วก็จะเป็นคราบกาวบนลูกลูกยางสีแดงนี่นะครับ
ยาง ลูกยาง อ่าครับผม ก็เมื่อกี้ อันนี้ใช้กระดาษธรรมดา
ยัด ยัดมาเป็นมือเลย
ครับ
นะครับ
โอเค
อันนี้เป็นผิวมัน นะครับ ผิวด้าน
สองหน้าเรียบ
ทั้งสองหน้าครับผม
สำหรับเคลือบปก โอเคครับ